แม่นมาก
คนเลยได้ไหมสองคนได้ไหม
สาธิตก่อนสาธิตก่อน
ผมแกะมาแม่นมาก
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้พี่
สอนสอน
ได้ได้ได้
เอ็มสาธิตก่อนอ่า
อ่าอ่า ไปขวาก่อน
ไปขวาก่อนเลย
อ่า
รู้สึกดีที่มีเธอนะ
อ่า
เออ
รักที่มีให้
โอเค
โอ้โห
ก็ ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะพี่รู้ว่านนท์ทำได้ แต่พี่วันนี้พี่ใส่เสื้อสั้นมาก พี่เป็นห่วงตัวเองว่ะ
เออ
ไอตอนท่านี้
เออ
เออ
อ่ะนนท์ก่อนนนท์
อานนท์
อ่ะ
ก่อนพี่
นนท์ลอง
นนท์ก่อน
เขิน
นนท์ลอง
นนท์ก่อนนนท์ก่อน
ท่าแรกคือไปขวาก่อนใช่ไหม
ไป
อ่า
ไปขวา
ไปขวา
ใช่
ขวาสองขวาสองที
นี่นี่ขวาสองทีซ้ายสองที
อ่า
ดูทรงผมก็รู้ผมเต้นเป็น
เออ
อืม อ่ะอ่ะสิ
รู้อะไรอะไร
เอาสามสี่
อันนี้เคลียร์ก่อน อันนี้ไม่ได้กายภาพนะครับ อันนี้คือเต้นจริงๆนะครับ
สามสี่
รู้สึกดีที่มี
รู้สึกดีที่มีเธอนะเวฟเวฟรักที่มีให้กัน
เออ
โอเค ดีครับ ดีแล้ว ดีแล้ว ร้องเพลงอย่างเดียวดีแล้ว
พี่ต้อง ทำความเข้าใจกับเอมก่อนว่า
อันนั้นเต้นแล้วเหรอ
ค่ะ
ปกตินนท์จะไม่ถนัดท่านี้
ใช่
แฟนคลับนนท์รู้ใช่ไหมคะว่านนท์ถนัดท่าไหน
ถนัด
อ่
ผมไม่
ท่าไหนท่าไหน
า
ไม่ค่อย
อ่า
อ๋อ
ปะแป้ง
ได้ไหมได้ไหม
สุดยอดสุดยอด
เพลง แล้วเพลง แล้วเพลงกรุ๊ปจะเปลี่ยนเลยนะ
อ่า รู้สึกดีจึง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 
ได้ไหม
ตึง
จึงจึง
ดนตรี
จึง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 
เออ
ตึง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 
ฮิฮิฮิรู้สึกดี
เออ
ตึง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 
เออ
ได้เลยเห็นปะล่ะ
เอออันนี้อัน
อ๋อ
เออ
นี้แนว
ถ้าปะ
ได้อยู่ได้อยู่
ถนัด
แป้ง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เขาอยู่ได้ท่านั้น
อืมแนวถนัดของเขาเลยอัน
เออ
ค่ะ
นี้นะฮะปะแป้ง
ครับ
ก็ตามนั้น
ปะแป้ง
ก็ท่านี้จะพบเห็นได้บ่อยมากในช่วงเทศกาลสงกรานต์ใกล้แล้ว
ครับโหลดเพลง ครับ หรือว่าถ้าจะไปแถวภาคอีสานจะเรียกว่านาห้านนาห้าน
อ๋อม่วนกันหน้าห้าน
อ่าใช่
แต่ต้องระวังด้วยอ่า
ใช่ครับก็ดาวน์โหลดตามนั้นเลยนะครับ
อ่ะครับผม
จำได้ไหม
อ่า
กดอะไรบ้างฮะสอง
อ่า
สี่ตัวโทรออก บอกชื่อเพลงโอเคครับประมาณนี้ใช่
เก่งมากครับ
เอาละครับต่อได้สวย
แล้วก็มีทริคเล็กน้อย
อ่ะ
อ่าอ่า
ถ้าสมมุติว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวยังมีอีกเหรอ
เอ้ยยังไม่จบ
ถ้าสมมุติ
โอเคโอเค
เลยฮะ
ถ้าสมมุติแฟนๆ แฟนๆ ตรงนี้ใครดาวน์โหลดเพลงเอ็มแล้วบ้างเปิดใจไม่เปิดตัว
โอ
อยากให้คน้รู้จักเพลงเอ็มห้ามรับโทรศัพท์
อ่
อ๋อ
เอ็มเอ็มใช้ประจำใครโทรมาฟังไปสิ
า
ฟังไปจนร้องได้เลย
อ้าว
โอเค เอาไปใช้กันได้เป็นทริคส่วนตัว
ทำงี้ก็ทำงี้ครับทุกคนจะรู้จักเอมแต่ทุกคนจะไม่รู้จักเจ้าของสายแล้วนะครับ
ไม่ได้คุยธุระ
ให้ฟังให้ฟังแป๊บหนึ่งฟังแป๊บหนึ่ง
ถูกต้องฟังก่อนต้องฟัง
คือ
เออ
ก่อน
คือปกติพี่ไปไหนมาไหนพี่จะค่อนข้างตลกนะวันนี้เจอสองคนนี้ไปพี่ยืนนิ่งเลยยืนขำอย่างเดียวเลยอ่ะฮามากฮามาก
เออ
นะฮะก็อ่ะติดตามกันได้หลายช่อง
ค่ะ
ค่ะ
ทาง
ครับผม
ค่ะ
นะครับจริงๆ True กับ I am ก็เป็นค่ายพี่น้องกัน
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
อ่านะครับก็ลองติดตามกันได้ครับนะ
ครับผม